ในลายมือของคนที่มีเส้นพี่เลี้ยงเหมือนในรูปนี้นะคะ คนที่มีเส้นพี่เลี้ยงสวย ยาวอยู่ใกล้ๆกับเส้นชีวิตนะคะ แล้วก็มีหลายเส้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่โชคดีค่ะ เป็นคนที่มีดวงคนอุปถัมภ์มีครอบครัวอุปถัมภ์ใกล้ชิดผูกพันกับคุณพ่อคุณแม่ หรือญาติพี่น้องคนในครอบครัว หรือแม้แต่คู่ครองคนรักนะคะ ที่เขาจะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความช่วยเหลือ ความรักความเมตตา เรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือมรดกต่างๆนะคะ การได้รับการ support จากคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนะคะ ยังมีอีกหนึ่งความหมายนะคะ ใครที่มีเส้นพี่เลี้ยงหลายๆเส้น นั่นหมายความว่าเป็นคนเจ้าเสน่ห์ค่ะ มีมีแฟนหลายคนหรือว่าคบกับคนหลายๆคนเป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองค่ะ